สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า ทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มื้อนี้แอดก็มาแบ่งปันแนวทางให้อีกเช่นเคยเนาะจ้า เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของวันที่ 29 เดือน 10 2564 แต่เราจะไปรับชมแนวทาง เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะจ้า คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้า กะตัวเลขที่ได้มาก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะ อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้เนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลสรุปของวันที่ 27 กันก่อนเนาะจ้า ก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ใหม่เนาะจ้า ที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะ แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งผลวันที่ 27 เนาะ ผลวันที่ 27 ผลที่ออก 30 0987 เนาะจ้า ส่วน 3 ตัว 987 4 ตัว 0987 2 ตัวบน 87 2 ตัวล่างมี 30 กับ 09 เนาะจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางที่แอดให้เนาะว่าเข้าตัวใด วันที่ 27 วันที่ 27 เนาะ 87 87 บน 87 บนเข้าในตารางเนาะจ้ะ 8 เนาะ ส่วน 87 ก็บ่มีเนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะจ้ะ มี 83 เนาะ เพราะว่าตัวเด่นที่แอดให้บ่มี 7 เนาะจ้ะ ก็ได้แต่เฉพาะ 8 เนาะ ส่วน 09 09 ล่างเนาะ 09 ล่าง เข้าเด่นเนาะจ้ะ เข้าตัวเด่น 0 ส่วนตัวเจาะเฮานี่บ่มีเนาะจ้ะ มี 03 08 06 09 เนาะ ก็หลุดไปเนาะจ้ะ 30 30 ก็เข้าเนาะจ้ะ เข้าตัวเน้นเนาะ ได้ตัวกลับ 03 เนาะจ้ะ ในตารางวันก็มา 3 เนาะ ส่วนวิ่งรูดเนาะจ้ะ วิ่งรูดแอดให้ 0 เนาะจ้ะ ก็มาเนาะ ให้ 0 ถ้าพี่น้องท่านใดสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะ นำไปรูดไปวิ่งเนาะ มาเนาะจ้ะ 09 กับ 30 เนาะ สองเด้งเนาะจ้ะ พี่น้องจ้า มาบน โอ มาล่างสองคู่เลยเนาะจ้ะ 30 กับ 09 ถ้านำ 0 ไปรูดไปวิ่งเนาะจ้ะ สรุปก็เข้าวิ่งรูดนำเนาะจ้ะ วิ่งรูด ส่วนชุดกันแอดให้กันเบิ้ลก็บ่มาเนาะ สามตัว สามตัว 987 987 นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะ สี่ตัว 0987 ก็หลุดไปเนาะจ้า ส่วนในตารางวันสรุปก็มา 8 เนาะจ้า มา 0 มา 3 เนาะ ก็จับคู่ได้ก็จะได้ 0330 เนาะจ้า ก็ยินดีเนาะจ้าที่ตามแนวทางของวันที่ 27 เนาะ พี่น้องท่านใดมาตามแนวทางแล้วมีโชคมีลาภ แอดก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะจ้า สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วท่านมีโชคมีลาภก็แอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า ไว้ลุ้นต่อตามต่อแนวทางหน้าเนาะ งวดหน้าแอดก็ขอให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ แบบนี้ไปตลอดเลยเนาะจ้า ลาวพัฒนาเนาะ เฮามาตามต่อลุ้นต่อของวันที่ 28 โอ้ 29 เนาะจ้า 29 เนาะ 29 วันที่ 29 แอดให้เด่นเนาะจ้ะ ตัวเด่นเนาะ มี 6 มี 8 มี 3 มี 4 มี 5 มี 9 เนาะ ส่วนวิ่งรูด วิ่งรูดแอดให้วิ่งรูด 6 เนาะจ้ะ ถ้าสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะ มักรูดมักวิ่งกะรูด 60 ฮอด 69 เลยเนาะจ้ะ ส่วนตัวที่แอดจับออกมาเนาะ ก็จะมี 38 84 68 43 แอดก็จะจับออกมาให้แค่แปดคู่เนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องบ่มักที่แอดจับออกมาให้ก็ลองจับเองได้เนาะ จับในตารางวันเลยเนาะจ้ะ จับคู่จับวินเนาะจ้ะ จับสามตัวสี่ตัวก็สามารถจับได้เลยเนาะ เพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจ้ะ ส่วนตัวจับแอดจับออกมาได้ก็จะมี 38 โอ้ เจ็บคอพี่น้องจ้ะ 38 84 68 43 63 64 56 59 ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะพี่น้องจ้า เริ่มเจ็บคอเนาะจ้ะ เพราะว่าอากาศอยู่เกาหลีก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ ก็เริ่มเจ็บคอ เริ่มเป็นหวัดเป็นไข้ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้ะ ที่บ่สะดวกในการเว้าเนาะ ชุดกันเนาะจ้ะ ชุดกันแอดให้ 66 กับ 33 73 44 ส่วนสามตัวเนาะ 638 643 459 ส่วนสี่ตัว 6638 5643 6459 ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะ เน้นก็จะมี 38 43 64 59 ส่วนสามตัวสี่ตัวที่แอดมักเนาะจ้ะ ก็จะมี 643 5643 เนาะ ส่วนตัวที่แอดจับออกมาให้เนาะจ้ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะ หรือว่าบ่มักตัวเน้น ก็ลองจับใหม่ได้เนาะจ้ะ จับใหม่ได้เนาะ เพราะว่าแอดก็จับออกมาเมิดบ่เมิดเนาะจ้ะ ถ้าจับออกมาเบิดก็จะหลายเกินไป อันนี้แอดก็จับมาเฉพาะตัวที่แอดมักเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ลองจับเองได้เลยเนาะจ้ะ จับใหม่ได้เลยในตารางวันเนาะจ้ะ ส่วนวิ่งรูดเนาะจ้ะ วิ่งรูดแอดให้ไป 6 เนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบ 6 ก็ลองเบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะจ้ะ มี 8 มี 3 มี 4 มี 5 มี 9 เนาะจ้ะ เผื่อมักเผื่อชอบเป็นตัวอื่นก็นำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะ ส่วนตัวเน้นแอดเน้นให้ก็จะมี 38 เนาะจ้ะ 43 64 59 เนาะ ส่วนสามตัว สามตัวแอดก็มัก 643 เนาะจ้ะ กับสี่ตัวเนาะ สี่ตัว 5643 เนาะจ้ะ ยามใดจะมาสามตัวสี่ตัวอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โดนละเนาะ โดนแบบ แต่ก่อนแอดให้แบบแตกกระจายเลยเนาะจ้ะ มาบนมาล่างมาสามตัวสี่ตัวเนาะจ้ะ แบบปังสุดๆ เลย ก็อยากให้เป็นแบบนั้นอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้มาแบบนั้นเนาะจ้ะ ในรอบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า สามตัวสองตัวสี่ตัวให้แตกกระจายไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะจ้ะ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็แอดก็เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะ ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้ะ แอดก็อยากให้พี่น้อง FC เนาะ มีโชคมีลาภกันทุกๆ คนเนาะจ้ะ ที่เข้ามารับชมเนาะจ้า แคปไว้จดไว้เลยจ้า ลาวพัฒนาเนาะ พัฒนาของวันที่ 29 เดือน 10 เนาะจ้ะ ก็ถ้าตัวเด่นเนาะจ้ะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปกะวิเคราะห์เอาเนาะจ้ะ มักตัวใดชอบตัวใดกะ แนวทางตัวใดมักกะเอาไปเป็นแนวทางเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า กะสุดท้ายก่อนที่จะออกไปกะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้า มีโชคมีลาภเนาะ ร่ำๆ รวยๆ เนาะจ้า เงินไหลนองทองไหลมา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ